สวัสดีครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาสาขาอำเภอน้ำยืนและก็สาขาอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมดีเจแสนราชสีห์นะครับมื้อนี้หยิบนำเอาสาระเทคนิควิธีการ ที่หลายคนสอบถามเข้ามาครับ ว่า ปูบักซิดา บักซิดาเน่า เกิดจากสาเหตุอย่างถ้าเกิดว่าช่วงอากาศฝนตกจังซี่นะครับพอดีคือบรรยากาศเสียงฝนอยู่โกดังผมนะครับ อาอาการเน่าของบักซิดานี่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเลยนะครับบ่แม่นว่าหนอนที่เกิดจากหนอนแมลงวันทองเด้ นั่นก็คือโรคแอนแทรคโนสในบักซิดาเนาะ มันจะเป็นอาการมันสิใหม่ๆด่างๆนะครับ เหมือนกับน้ำร้อนลวก ถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวนี้นี่ แสดงว่าพี่น้องนี่จะต้องป้องกันและก็กำจัดโดยวิธีการใส่กลุ่มสารเคมีทั้งชนิดดูดซึมและก็ชนิดสัมผัส ถ้าเกิดว่าพี่น้อง มันเป็นแล้วนี่รักษาจังไดก็ก็บ่เซานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าป้องกันนะวิธีการป้องกันก็คือฉีดพ่นนะครับ ในส่วนของพวก กลุ่มไทแรมนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกชนิดชนิดชนิดสัมผัสนะครับกลุ่มไทแรม ถ้าเกิดว่าเป็นชนิด ดูดซึมนะครับ อาจจะเป็นเลือกเป็นโคคอลา หรือจะเป็นกลุ่ม copper copper จะได้ทั้งพวกโรคที่เป็น เชื้อราแล้วก็ได้ทั้งแบคทีเรีย หรือบ่ซั้นก็คาสุกาไมซินนะครับ ฉีดเพื่อจะป้องกันพวกโรคแอนแทรคโนสที่เกิดขึ้นในบักฝรั่งหรือบักซิดาบ้านเฮาก่อนที่จะห่อนะครับ ตอนนี้มีคนสอบถามเข้ามาแล้วก็มีพี่น้อง มาสอบถามในร้านนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดดี บักซิดาห่อไปแล้วหน่วยมันคือจั่ง ลวก ลวกคือจั่ง น้ำร้อนลวก แสดงว่าเกิดจากพวกโรคแอนแทรคโนสหรือประเภทโรคแฮงเกอร์นะครับ พวกนี้ กลุ่มคาสุกาไมซิน copper oxychloride copper oxy oxide นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มโพพิแนบแล้วก็ไทแรมไมโครเซฟ ถ้าเกิดว่าฉีดป้องกันก็คือฉีดพวกไมโครเซฟ ถ้าเกิดว่าฉีดรักษาก็นี่แหละครับ copper คาสุกา ฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องที่เห็นนะครับ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แนะนำพวก copper หรือจะเป็นคาสุกาไมซิน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกิดจากกลุ่มเชื้อรานะครับไมโครเซฟก็ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ หลายคนที่ปลูกบักซิดา แล้วเป็นโรคแอนแทรคโนสหรือว่าเป็นโรค เป็นโรคแฮงเกอร์คล้ายๆบักนาวนี่นะครับ มันติดกันดิ สิเฮ็ดวิธีการป้องกันแนวใดดีก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้โล่ง และก็ที่สำคัญต้องเฮ็ดให้ระบายน้ำดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าฝนจังซี่นี่ฝนตกนะครับ บักซิดาเฮานี่ ก็จะมักมีปัญหา โรคนี่แหละครับ นอกจากจะผิวบ่งาม นอกจากเพลี้ยไฟไปเลียในช่วงของหน่วยอ่อนแล้ว บางคนก็ห่ออย่างดี แต่มันก็ไปลวกข้างใน นั่นก็ต้องนี่แหละครับ ก็ต้องป้องกันและก็กำจัดบางคนนี่ก็คือจุ่มลูกก่อนห่อ เอายา พวก copper หรือจะเป็นกลุ่ม คาสุกาไมซินนะครับ จุ่มลูกแล้วก็ห่อ ห่อใส่ถุงห่อธรรมดาใบมันขึ้นมาสี่ใบแล้วก็มีหน่วยสองคู่เขาก็เหลือหน่วยที่สมบูรณ์ไว้คือหน่วยหนึ่งเขาก็ห่อจะเป็นแป้นหรือจะเป็น กิมจูก็ต้องห่อ อ่ะนะครับตัวนี้ก็ บอกละกันนะครับ ว่าวิธีการป้องกันและก็กำจัด กำจัดแนวใด สนับสนุนความปรารถนาดีนะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยา กับผมดีเจแซนราชสีห์นะครับในช่วงเวลานี้บ่ฮู้ว่าจะได้ยินหรือบ่ฝนฝนตกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะย้ำมาไก่ขึ้นหน่อย กะประมาณนั้นแหละกันนะครับถ้าเกิดว่าพอกันในช่วงถัดไปละกันนะครับ จะมีสาระดีๆติดตามกันเป็นประจำนะครับทางช่องทางนี้นะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยากดติดตามใหม่นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ชาวสวนทุกผู้ทุกคนทุกท่านให้ได้ รักษาผลผลิตเจ้าของ ให้ได้ผลผลิตดีๆนะครับ มีคุณภาพอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปจะมาพอกันช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามหลายๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ